วิธีการใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อกับจอ BenQ นะครับ เราจะมีแอปพลิเคชันอันหนึ่งที่เรียกว่า Wireless Projection เอาไว้รองรับสำหรับการแชร์หน้าจอจากอุปกรณ์ของผู้ใช้งานนะครับ ขึ้นมาที่ตัวจอ BenQ เป็นแบบ Wireless วิธีการใช้งานง่ายๆครับ เพียงแค่กดแตะ Wireless Projection จากหน้าจอ BenQ เราจะเห็นว่าเครื่องจะขึ้นมา แล้วบอกอยู่ว่าตอนนี้ที่จอเกาะ Wi-Fi ชื่ออะไรอยู่ เราแค่เอาอุปกรณ์นั้นนะครับ มาเกาะ Wi-Fi ที่เป็นชื่อเดียวกับของตัวจอนะครับ แล้วก็ทำการแชร์ภาพขึ้นไป ทีนี้เราจะสามารถรองรับการแชร์ภาพหน้าจอจากอุปกรณ์ในหลาย ๆ โอ เอส นะครับ ไล่มาตั้งแต่ Windows Mac โอ เอส iPad iPhone Android Chromebook นะครับ รวมไปถึงอันสุดท้ายคือที่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงของ BenQ เอง ก็เรียกว่า InstaShare Button Kit นะครับ ตัวนั้นจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ อันแรกเลยนะครับ ถ้าเป็นของ Windows Windows เราสามารถใช้งานได้ สอง แบบ แบบแรกนะครับ เราเกาะ Wi-Fi ชื่อเดียวกันของตัวตัวจอกับตัวโน้ตบุ๊ก เสร็จแล้วเราสามารถใช้ฟังก์ชัน Windows K กดปุ่ม Windows K ขึ้นมานะครับ เครื่องจะขึ้นมาให้เลือกว่าเราต้องการที่จะทำการแคสหน้าจอขึ้นไปที่ตัวจอของ BenQ วิธีการที่สองนะครับ ในการแชร์ Windows ขึ้นมาที่ตัวจอ ก็คือเราสามารถไปโหลดแอปที่เรียกว่าแอป InstaShare ทู จาก Google นะครับ Install บน Windows เสร็จแล้วเข้ามาที่ตัวจอเกาะ Wi-Fi ชื่อเดียวกันกับตัวจอ แล้วกดปุ่ม Mirror to Display นะครับ เราจะสามารถแคสหน้าจอของแล็ปท็อปขึ้นไปที่ตัวจอของ BenQ ได้ ถ้าเป็นลักษณะของคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows นะครับ หรือว่าเป็น พี ซี เป็นแล็ปท็อปนะครับ เวลาที่เราแชร์ภาพหน้าจอขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะสามารถ Control Back จากตัวจอกลับมาที่ตัวโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียบสายเพิ่มเติม สมมุติว่าเราอยากจะเปิดสไลด์บนโน้ตบุ๊ก เราสามารถเลือกจากตัวจอได้เลย แตะที่ตัวจอ Control Back กลับมาที่โน้ตบุ๊กได้ อันนี้จะเป็นวิธีของการแชร์หน้าจอจาก โอ เอส ที่เป็น Windows ขึ้นไปที่ตัว InstaShare ของ BenQ ต่อมาเป็นการเชื่อมต่อจากโทรศัพท์มือถือหรือว่า iPad นะครับ ที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS คือเลือกจากการเกาะ Wi-Fi นะครับ ชื่อเดียวกับตัวจอให้มันอยู่ในวงแลนเดียวกัน เลือก Wi-Fi เลือกเกาะตัวที่มันเป็นชื่อเดียวกันนะครับ ถัดมาวิธีการแชร์นะครับ ก็ง่ายมากเลยสำหรับคนที่ใช้ iOS เราสามารถเลือกที่จะ AirPlay ภาพจากมือถือขึ้นไปที่ตัวจอได้เลย สามารถเลือก AirPlay ได้เลยนะครับ ทีนี้ง่ายมากก็คือมันก็สามารถ AirPlay ภาพจากมือถือขึ้นไปที่ตัวจอได้เลย ถัดมาถ้าเป็นมือถือที่เป็น Android Android สามารถเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า InstaShare ทู นะครับใน Google Play Store แล้วสามารถใช้ตัวแอป InstaShare เนี่ย Cast to Display ได้เลยนะครับโอเค ถ้าเป็นมือถือ Android ก็สามารถ ใช้แอปพลิเคชัน InstaShare ทู โหลดฟรีนะครับใน Google แชร์ภาพขึ้นไปที่ตัวจอได้เลย ง่ายไหมล่ะครับ การแชร์ภาพจากมือถือขึ้นไปบนตัวจอ ตัว InstaShare ทู ของเรานะครับ ไม่ได้จะสามารถแชร์ได้แค่จากมือถือเครื่องนึงไปที่จอหนึ่งจอ หรือว่าแชร์จากโน้ตบุ๊กขึ้นไป เรายังสามารถรองรับการแชร์ พร้อมกันได้สูงสุดถึง เก้า หน้าจอ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราแชร์ขึ้นไปพร้อมๆกันหลายๆหน้าจอ มันจะเกิดปัญหาว่า ถ้าเราอยากจะเอาจอนี้ออก หรือว่าเอาอีกจอหนึ่งออกเลือกจอใดจอหนึ่งขึ้นมา เราสามารถควบคุมได้จากตัว แอปพลิเคชันที่เป็น host บนหน้าจอนี้ได้เลย จะเห็นว่า อุปกรณ์ที่ต่อพ่วงขึ้นมาเนี่ยเราจะมี list ขึ้นมาให้ดูเลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเอาไว้แค่หนึ่งจอ เราสามารถกดปิดดวงตาตรงนี้ หรือว่ากดเปิดดวงตาเพื่อที่จะเลือกขึ้นมาโชว์ได้นะครับ สามารถกดปิดกดเปิด ควบคุมตัวการแชร์หน้าจอจากอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่ให้เด็กๆนะครับ นักเรียนแชร์การบ้านขึ้นมาส่งอาจารย์หลายๆคนพร้อมๆกัน อาจารย์สามารถเลือกใครคนหนึ่งขึ้นมา เพื่อที่จะเอามา อธิบายทีละคนก็ได้ หรือว่าจะอธิบายพร้อมๆกันหลายๆคนเลยก็ได้ นอกจากนั้นนะครับ มันยังมีปุ่ม do, do not disturb ให้ สมมุติว่าคุณครูสอนอยู่นะครับ อยากจะแชร์แค่คนเดียว ไม่ให้เด็กๆคนอื่นแชร์ คุณครูสามารถแชร์เสร็จปุ๊บ แล้วกด do not disturb จะทำให้อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยไม่สามารถแชร์ขึ้นมาได้นะครับ เป็นเป็นการป้องกันการแชร์แบบไม่พึงประสงค์ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถใช้งานในส่วนของการ confirm before cast content อันเนี้ยจะมีประโยชน์มากก็คือสมมุติว่ามีคนคนหนึ่งอยากจะแชร์ขึ้นมา เครื่องมันจะถามก่อนเลย ว่าเราจะอนุญาตให้แชร์ไหม ถ้าคุณครูยังไม่ต้องการให้เด็กๆแชร์ขึ้นมา คุณครูสามารถกดปฏิเสธไปได้ หรือถ้าอันเนี้ยเป็นอุปกรณ์ของคุณครูเอง คุณครูอยากจะ ให้อุปกรณ์นี้แชร์ขึ้นมา คุณครูก็กดยอมรับการแชร์ มันก็จะสามารถทำให้ ตัว InstaShare ครับ รับการ cast ขึ้นมาได้ ก็เป็นฟังก์ชันในการป้องกันการแชร์แบบไม่พึงประสงค์นะครับ